ขบวนรถเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถ เร็วที่ 172 ต้นทางสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ตามกำหนดเวลาถึงสถานีชุมทางทุ่งสงเวลา 18:33 น.นะครับ วันนี้ขบวนรถล่าช้ามาเนื่องจากต้องรอทาง 170 ที่ล่าช้ามาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะเป็นการตามหลังในระยะห่างแบบตอนต่อตอนนะครับ มาเฉยๆไม่ได้นะฮะมีกระพริบไฟใส่ด้วยนะฮะ นำโดยดีเซล 5231 นะครับ เข้าเทียบสถานีชุมทางทุ่งสงในชานชาลาทางที่ 1 เวลาโดยประมาณ 19:03 น.นะครับล่าช้าประมาณ 30 นาทีพอดี นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็คือยังไม่ได้รับทางสะดวกนะครับเนื่องจากว่า ขบวน 170 ยัง ไม่ถึงสถานีคลองจังนะครับยังไม่สามารถให้ทางสะดวกตามระเบียบตอนสมบูรณ์ก็คือ ยังมีขบวนรถ วิ่งอยู่ในตอนนะครับยังไม่สามารถให้ทางสะดวกได้การโดยสารก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ และสังเกตว่าที่นั่งก็แทบจะเต็ม 100% นะครับ
ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมทางทุ่งสงโปรดลงจากขบวนรถ